สวัสดีครับท่านสมาชิก พิราบแขกแหกรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 60 อากาศแย่มา 2-3 วันติด ทำอะไรไม่ได้ นอกจากโฮมลูกนกชุดเล็กอย่างเดียวครับ ฝึกลูกนกชุดเล็ก ตามที่เห็นในภาพนั่นแหละครับ อันนี้เป็นชุด 2 ชุด 3 รวมกัน ชุด 4 อยู่ในจานไข่ยังไม่ขึ้นมา ครับ อากาศครึ้มเหมือนเดิมลมแรง ชุดนี้ยังไม่บินไกล รัศมีไม่เกิน100 เมตร นี่ก็ลูกแม่ฟ้าหลวง ครับ หักดินเพิ่งไปเกาะ ตอนนี้หัดโผไปโผมา ชุดใหญ่ยังปล่อยไม่ได้เลยอากาศอย่างนี้ไม่ดี เอาชัวร์ๆไว้ก่อน กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ครับตอนนี้ก็เรียกความมั่นใจ ให้มันคุ้นเคยกับหน้าแท็บให้มากที่สุด กินข้าวเสร็จแล้วก็เอามายืนหน้าแท็บ อากาศดี อากาศดีสำหรับคนแต่สำหรับนกไม่ดี ลมแรงฟ้าครึ้ม ช่วงนี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ แต่ละวันแต่ละวัน นกมันก็เริ่มวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จะปล่อยบินอย่างเดียวก็ไม่ดีเสียหาย จะขังก็ไม่ดี อืดไป มีเวลาก็เอามา ยืนหน้าแท็บหน้าอะไรให้มัน memory วิวทิวทัศน์ ระหว่างที่ยืนหน้าแท็บนี่เราก็ต้องทำสัญญาณให้มันจำ ไม่ผิวปากก็เป่านกหวีดนะครับ คนนอกจะดูว่าเหมือนคนบ้าก็ช่างมันแต่ไม่รู้อะไรหรอกคนโง่ ครับ ส่วนรุ่นเด็กแว้นนี่ตอนนี้ อ้วนจ้ำม่ำกันหมด ครับ ถูกทำน้ำหนัก ทำให้ ไม่ให้มันไปเที่ยว แต่ก็ไม่แน่หรอก ไม่มีอะไรแน่นอนบางทีก็เอาไม่อยู่ มันก็ไปทั้งหนักๆนั่นแหละถ้ามันมีอารมณ์อยากจะบินแล้วก็ ครับ นี่คือรุ่นใหญ่รุ่นเด็กแว้น ไม่มีการปล่อย อาทิตย์นึงอาจจะมีสักครั้งสองครั้งพอ ตอนแดดเปรี้ยงๆ โอเคนะครับ